สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมปังปอนด์โฮมเมดนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องนวดไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ สามารถทำทานเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องออกไปซื้อให้ยุ่งยากค่ะ แป้งของเรามีความนุ่มอร่อยมากเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อัตราส่วนเราจะแปะไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ สามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เราเทแป้งขนมปังใส่ลงไปในชามผสมนะคะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางแบบนี้ค่ะ จะได้สะดวกง่ายต่อการผสมนะคะ จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ยีสต์กับเกลือพยายามเทให้ห่างกันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟองค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ คนตะล่อมตรงกลางแบบนี้นะคะ คนไปจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเติมเป็นนมจืดค่ะ วันนี้เราใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ตามสะดวกเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้พายค่ะ คนตะล่อมแป้งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ สับบี้แป้งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมได้เนียนเข้ากันดีค่ะ ถ้าในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะนวดก็สามารถนวดได้นะคะ จากนั้นค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีประมาณนี้เราก็จะใส่เป็นเนยเค็มละลายค่ะ พอส่วนผสมของเราครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายค่ะ สับบี้แป้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ สับบี้แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเราใช้ไม้พายสับบี้มาได้สักพักนะคะ แป้งของเราก็เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วค่ะ สังเกตว่าตัวแป้งของเราจะไม่มีเศษฝุ่นแป้งหรือว่าเม็ดแป้งแล้วนะคะ ก็แสดงว่าแป้งของเราใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรวบแป้งของเราให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ เพื่อจะได้เก็บพักแป้งค่ะ พอรวบแป้งได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งของเราไว้อยู่ที่ สามสิบ นาทีค่ะ โดยการนำถุงมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดมาคลุมไว้ก็ได้ค่ะ พักแป้ง สามสิบ นาทีค่ะ พอพักแป้งครบ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งของเรามารวบให้เป็นวงกลมค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งออกมานะคะ ก็ให้เราใช้ไม้พายค่ะ บี้แป้งสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งได้คลายตัวค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไม้พายบี้อยู่ที่ สอง นาทีนะคะ พอเราใช้ไม้พายสับบี้แป้งครบ สอง นาที เราก็จะนำแป้งของเราออกมารวบให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราพยายามดึงหน้าแป้งให้เนียนที่สุดนะคะ พอรวบแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตบหน้าแป้งสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้หน้าของเขาเนียนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักแป้งรอบที่สองนะคะ อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือจนกว่าแป้งของเราจะขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ พอพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเปิดดูแป้งกันเลยค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ แป้งของเราก็ฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะนำแป้งของเรานะคะ ออกมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งออกมานะคะ ก็ให้เราชกแป้งก่อนค่ะ เพื่อเป็นการไล่อากาศออกจากตัวแป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ จากนั้นก็ให้โรยแป้งขนมปังบางๆนะคะ เพื่อกันตัวแป้งโดติดภาชนะของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งโดขึ้นมารวบให้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ค่ะ ก็พยายามดึงหน้าแป้งโดให้เนียนที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแบ่งชิ้นกันเลยค่ะ พอเรารวบแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเราขึ้นไปชั่งกันค่ะ ก็จะได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอาน้ำหนักที่ได้นะคะ ไปหารสี่ค่ะ เพราะว่าเราจะทำสี่ชิ้นนะคะ หรือถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่มีตาชั่งก็ให้กะเอาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่มีตาชั่งนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นตาชั่งค่ะ เวลาทำออกมานะคะ ขนาดจะได้เท่ากันค่ะ แล้วก็ดูสวยงามน่าทานนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้โลฟแบบมีฝาปิดนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งแป้งกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไม้พายตัดแป้งเหมือนเดิมค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่มีมีดตัดแบ่งแป้งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนของเรายังไม่มีค่ะ ก็ใช้เป็นไม้พายแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ พอเราตัดแบ่งแป้งได้น้ำหนักตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเราขึ้นมารวบให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จับจีบให้แน่นค่ะ แล้วก็นำลงไปคลึงบนแผ่นซิลิโคนแบบนี้นะคะ พยายามจับจีบให้แน่นค่ะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดนะคะ พอเราคลึงได้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำชิ้นใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบค่ะ พอได้น้ำหนักแป้งตามต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราหยิบแป้งขึ้นมารวบค่ะ ให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ จากนั้นจับจีบให้แน่นค่ะ แล้วก็นำลงไปคลึงบนแผ่นซิลิโคนแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำชิ้นใหม่อีกค่ะ จนกว่าตัวแป้งจะหมดนะคะ พอเรารวบแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำโลฟค่ะมาทาน้ำมันนะคะ บางๆค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ทาบางๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำให้ดูอยู่ที่สองแบบค่ะ ก็คือแบบปิดฝาแล้วก็แบบไม่ปิดฝานะคะ พอเราทาน้ำมันทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำตัวแป้งมาขึ้นรูปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขึ้นรูปกันเลยนะคะ ให้เราหยิบแป้งออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้รีดค่ะคลึงนะคะ ตัวแป้งให้เป็นลักษณะแผ่นบางๆค่ะ ถ้าในช่วงที่เรารีดแป้งนะคะ แล้วแป้งติดก็ให้เราใช้เป็นน้ำมันทาไม้รีดได้เลยนะคะ เราก็จะรีดแป้งของเราให้เป็นลักษณะแผ่นยาวๆนะคะ พอเรารีดแป้งได้แผ่นขนาดตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพับด้านข้างของแป้งแบบนี้ค่ะ พับเข้าหากันทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราม้วนแป้งค่ะ ม้วนขึ้นไปให้สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราจับจีบให้แน่นค่ะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะนำเข้าไปพักไว้ในพิมพ์ก่อนค่ะ โดยนำข้างที่มีตะเข็บของแป้งนะคะ ลงไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดแป้งลงนะคะ ที่แผ่นซิลิโคนค่ะ แล้วก็นำไม้รีดนะคะ มารีดแป้งของเราให้เป็นลักษณะแผ่นยาวๆค่ะ ถ้าในช่วงที่เรารีดแป้งนะคะ แป้งติดไม้รีดก็สามารถใช้น้ำมันทาได้ค่ะ พอรีดแป้งได้แผ่นตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพับด้านข้างของแป้งเข้าหากันทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราม้วนแป้งนะคะ ม้วนขึ้นไปให้สุดค่ะ จากนั้นก็จับจีบแป้งให้แน่นนะคะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดค่ะ พอเราได้รูปทรงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะใส่ลงไปอยู่ที่สามชิ้นนะคะ จากนั้นค่ะพอเราได้จำนวนครบตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้อยู่ที่สามสิบห้านาทีค่ะ ส่วนแป้งนะคะก็เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งให้ได้สามชิ้นค่ะ เราก็จะชั่งให้ได้น้ำหนักเท่ากันนะคะ พอชั่งน้ำหนักได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งขึ้นมารวบให้เป็นลักษณะวงกลมค่ะ แล้วก็จับจีบให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ให้นำลงไปคลึงบนแผ่นซิลิโคนนะคะ พอได้ลักษณะวงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำชิ้นใหม่มาทำต่อไปนะคะ พอทำครบทั้งสามชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้พิมพ์แบบไม่มีฝาค่ะ ให้เรานำมาทาน้ำมันบางๆนะคะ ให้ทั่วค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำแป้งค่ะ มารีดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เพื่อเป็นการไล่อากาศค่ะ เราก็จะรีดแป้งของเราให้เป็นลักษณะแผ่นทรงยาวแบบนี้นะคะ พอรีดแป้งได้ขนาดตามต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราพับด้านข้างของแป้งเข้าหากันทั้งสองข้างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราม้วนแป้งนะคะ ม้วนขึ้นไปให้สุดค่ะ จากนั้นก็ให้เราจับจีบแป้งให้แน่นนะคะ เพื่อกันตัวแป้งหลุดค่ะ แล้วก็นำใส่ลงไปวางบนพิมพ์แบบนี้ค่ะ ทำครบทั้งสามชิ้นแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราไว้อยู่ที่สามสิบห้านาทีนะคะ พอพักแป้งครบยี่สิบห้านาทีนะคะ เราก็จะมาวอร์มหม้อให้ร้อนก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราปิดฝาหม้อนะคะ วอร์มหม้อให้ร้อนค่ะ ใช้เวลาสิบนาทีโดยการใช้ไฟอ่อนค่ะ พอเราพักแป้งของเราครบสามสิบห้านาทีนะคะ ลักษณะแป้งที่ได้ก็จะมีความฟูตัวขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เราใช้เนยค่ะ ทาให้ทั่วหน้าแป้งนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นนมหรือว่าไข่ก็ได้ค่ะ พอเราทาเนยจนทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเราไปอบกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ได้วอร์มหม้อครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาเพื่อนำตัวแป้งลงไปอบกันเลยนะคะ เราก็ได้ใส่แป้งของเราลงไปอบแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ให้เราเปิดใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งของเราไหม้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราปิดฝาค่ะ เราจะใช้เวลาอบนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ลักษณะไฟที่เราใช้นะคะ ก็ใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ พอเราอบขนมมาครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาเปิดดูกันเลยค่ะ ว้าว กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ สีขนมของเราก็สวยน่าทานมากเลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็ให้เรานำเนยนะคะ มาทาให้ทั่วตัวขนมปังของเราเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราทาเนยตอนที่ขนมปังยังมีความร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้ตัวเนยของเราละลาย แล้วก็ซึมเข้าในตัวขนมปังของเราค่ะ ก็ให้ทาให้ทั่วนะคะ ในคลิปเราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ใครจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ปิดแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาให้ทั่วค่ะ พอทั่วดีแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ให้ขนมปังของเราเย็นตัวก่อนนะคะ พอขนมปังของเราเริ่มที่จะอุ่นๆนะคะ เราก็จะนำมาถอดออกจากพิมพ์กันเลยค่ะ เพื่อให้ตัวขนมปังของเราได้เย็นตัวเร็วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สีขนมปังของเราก็กำลังสวยเลยนะคะ ส่วนถ้าใครที่ชอบสีเข้มกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มเวลาอบได้ค่ะ เราก็เคาะออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลุดออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ ตัวขนมปังของเราก็มีความนุ่มมากเลยนะคะ ไม่แพ้กับการใช้เครื่องนวดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกให้ดูใยขนมปังกันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากในภาพนะคะ เราอยากจะบอกว่าเนื้อขนมปังของเรามีความนุ่มมากเลยค่ะ นุ่มมากจริงๆนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ และสูตรนี้ยังทำง่ายนะคะ ความอร่อยก็ยังไม่แพ้กับที่เขาทำขายเลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ